สำหรับตัวแอปรุ่นท็อปนะครับของทาง fogeasy ตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาคือ Auto vpd แล้วก็ Auto dew point นะครับ แล้วก็ระบบ manual ยังเหมือนเดิมนะครับ การ setting manual ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมความชื้นแบบสลับเปิดปิดตั้งเวลาต่างๆนะครับ ยังทำได้เหมือนเดิม แต่ในส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ Auto vpd และ Auto dew point เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการปลูกพืชนะครับ เราต้องต้องการแบบ การสั่งการที่แม่นยำสูงนะครับ มีการแปรผลตามอุณหภูมิ ยกตัวอย่าง วี พี ดี ก่อนนะครับ วี พี ดี คืออะไร วี พี ดี คือความต่างของแรงดันในใบไม้ ถ้าเทียบกับแรงดันในอากาศ แปลว่า ถ้าเกิดมันต่างน้อยๆนะครับ ความต่างน้อยๆแสดงว่าความชื้นในอากาศค่อนข้างเยอะ นะครับ การลำเลียงหรือการคายน้ำเนี่ยจะทำได้น้อยลง นะครับ แต่ถ้าเกิดแรงดัน เยอะก็แปลว่าความชื้นในอากาศน้อย มันก็ลำเลียงเยอะขึ้น บ่อยขึ้น บางทีก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยหยุดชะงักหยุดการเจริญเติบโต นะครับ ถ้าความชื้นในอากาศเยอะๆ แล้วเรายังไปพ่นหมอกอยู่ นะครับ มันอาจจะทำให้ ชื้น เปียกแฉะที่ใบกลายเป็นเชื้อราแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้น วี พี ดี นะครับจะสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของพืช ถ้าเรารู้กราฟตัว วี พี ดี นะครับแล้วตั้งแบบ auto เนี่ย แปลว่ายกตัวอย่างนะครับ ค่า วี พี ดี ปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ คำนวณจากอุณหภูมิความชื้นนะครับ อัตโนมัติด้วยแอปของเรานะครับ ถ้าเราเซตอยู่ที่ หนึ่ง เราลองกด save ดู นะครับ ค่า auto ที่มันจะทำงานเนี่ยแค่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้น นะครับ แปลว่าถ้าความชื้นมันน้อยกว่า เจ็ดสิบสี่ เนี่ย นะครับ มันจะเริ่มทำงาน แล้วถ้าความชื้นเกิน เจ็ดสิบเจ็ด มันก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ ยี่สิบเก้าจุดหกสอง นะครับ เราลองชดเชยอุณหภูมิไปสัก ห้า องศา นะครับ ช่วงกลางวันร้อนๆเลยนะครับ ขึ้นมา สามสิบสี่ องศา ต้องการความชื้นมากขึ้น นะครับ ตัวหมอกก็จะทำงานทันที เห็นไหมฮะ ค่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวถ้าเรารู้นะครับว่าต้นไม้เราชอบ วี พี ดี อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เราก็สามารถเซตตรงนี้ได้ นะครับ แบบนี้เป็นต้น ส่วน dew point เดี๋ยวเรามาดู dew point กันบ้าง dew point คือค่าหยดน้ำค้าง แปลว่าในระดับอุณหภูมิปัจจุบันความชื้นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ค่า dew point อยู่ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างบ้านนกนางแอ่นนะครับ เขาบอกว่าค่า dew point เนี่ยนะครับ บ้านนกต้องการอยู่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมา สามสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าความ dew point คือถ้าเกิดความชื้นมากกว่านี้มันจะทำให้น้ำ กลั่นตัวกลายเป็นหยดละ ถ้าตากผ้าก็แห้งช้าอารมณ์ประมาณนี้นะครับ โอเค เขาบอกว่าถ้าเกิดยิ่งร้อนเนี่ยนะครับ dew point ก็ยิ่งลดลง นะครับ ถ้าหนาวหนาวล่ะ เดี๋ยวเราลองลดอุณหภูมิดู ถ้าหนาวหนาวหน่อยนะครับ ยี่สิบสอง องศา dew point นะครับ หน้าหนาวก็ต้องการความชื้นเยอะขึ้น นะครับ ขึ้นมาถึงร้อยเลย ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นค่า dew point ก็จะบอกได้ว่าเอ้ย สำหรับกรณีที่เราใช้กับฟาร์ม บางฟาร์มที่ต้องที่ไม่อยากจะให้น้ำเปียก นะครับ เราก็มาเซตค่า dew point แทนแบบนี้เป็นต้น นะครับ โอเค วี พี ดี ก็จะเหมาะสำหรับต้นไม้นะครับ dew point ก็จะเหมาะสำหรับ สิ่งที่เราไม่ต้องการให้เปียก นะครับ ไม่ต้องการให้เปียก ต้องการให้ชื้นแต่อย่าเปียก แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ dew point ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ ส่วน วี พี ดี ก็จะคำนวณตาม ตามตามความเหมาะสมของของต้นไม้แล้วกันนะครับ เราก็ยังมีฟังก์ชันมีกราฟแสดงผลย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความชื้นนะครับ ดู real time ดูรายชั่วโมง ราย หก ชั่วโมง หนึ่ง day หนึ่ง week ดูย้อนหลังได้นะครับ หรือเราจะเลือกดูเฉพาะ วี พี ดี นะครับ ดูเฉพาะ dew point นะครับ ดูเฉพาะอุณหภูมิหรือความชื้นเท่านั้นนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังชดเชยค่าอุณหภูมิความชื้นในกรณีที่ เราบอกว่ามันไม่แม่นก็ทำได้นะครับ เราสามารถเซตให้ตรงกับประหลอดเป๊ะๆเนี่ยได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนโหมด manual ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังมีฟังก์ชัน เซตได้ว่าจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่นะครับ Start Stop แบบเป๊ะๆเลยนะครับ กด save อยู่ในโหมดขององศานะครับ auto องศานะครับ เป็นเอ่อเป็นอุณหภูมิเป็นความชื้นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตั้งช่วงเวลาได้ว่ากี่โมงกี่โมงนะครับใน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 ฝั่งที่เป็น manual นะครับ แล้วก็ยังมี loop time ได้ด้วยนะครับ สามารถ set loop ได้ว่าจะให้พ่นแบบสลับเปิดปิดไหมนะครับ เช่น เราบอกว่าจะให้พ่นแค่ เอ่อสิบอ่าพ่นแค่ห้าวิ นะครับ แล้วก็หยุดไปสิบวิ แล้วกลับมาพ่นใหม่ ในกรณีที่ความชื้นไม่พอ กดออกโอเค กด save เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มันจะมีตัวเลขด้านใน นะครับ สลับเปิดปิดนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ หยุดไปเท่าไหร่ หยุดสิบวิ แล้วก็ทำงานห้าวิ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตอนนี้เราต่อร่วมกับตัว Ultrasonic ไว้นะครับ เป็นระบบความชื้นที่ละเอียดที่สุด ทำงานห้าวินะครับ จะมีนับถอยหลังนะครับ แล้วก็หยุดสิบวิ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันอุปกรณ์เสียหาย กรณีที่เราเฮ้ยกลัวมันทำงานเป็นชั่วโมง กลัวทำงานเยอะเกินไป ถ้าเป็นระบบหัวฉีดก็กลัวจะเปียกแฉะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมานะครับ โหมด auto ก็เหมือนกันก็จะมีให้นะครับ ที่เป็นสลับเปิดปิด ในกรณีที่ใช้กับระบบหัวฉีดเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเราพ่นนานเกินไป อย่างเช่นฟาร์มเห็ดเนี่ย มันจะทำให้เปียกแฉะที่ดอกเห็ด หรือที่ใบเห็ด หรือฟาร์มผักไฮโดรโปนิก พ่นได้แค่สิบวิ ยี่สิบวิ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือไม้ใบต่างๆก็ตามนะครับ โหมดที่เป็นสลับเปิดปิดที่เป็นวินาทีได้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ การเซตค่า auto มันจะมีอยู่สองช่องเท่านั้น มี set auto คือเราดูก่อน ถ้าเราเลือกโหมด dew point เนี่ย ตัวนี้จะแปรผันนะครับ ตาม dew point ปัจจุบัน ถ้าเราเลือกโหมด วี พี ดี มันก็จะเป็นแปรผันเป็น วี พี ดี แทนนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เซตให้มันเหมาะสม เช่นถ้า วี พี ดี เราบอกว่าต้นไม้ของเราเนี่ยต้องการค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ตอนนี้มัน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด มันมันน้อยเกินไปนะครับ แบบนี้เป็นต้น แล้วเราก็มาดูตัว auto ตรงนี้มันจะบอกเราว่า แล้วมันจะทำงานเมื่อไหร่นะครับ เมื่อความชื้นถึงเท่าไหร่ เช่น น้อยกว่า เจ็ดสิบสี่ เริ่มทำ แล้วก็ไปอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดหกหก แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า เป็น สามสิบสาม ปุ๊บ ตัวนี้ก็เปลี่ยนทันที เพราะฉะนั้นกลางวันกลางคืนมันจะทำงาน auto อัตโนมัตินะฮะ เวลาเราเปิดไฟมันร้อนขึ้นนะครับ มันก็จะ auto นะครับ มันจะ detect เองเลยว่าความชื้นพอหรือไม่พอ ต้นไม้ชอบหรือไม่ชอบนะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการตัวท็อปเนี่ย ก็สอบถามกันมาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
Fogeasy.